นี่คือ Nissan Xtrail นะครับ โฉมนี้แหละเป็นโฉมที่ปลายปีจะมาโชว์ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าคันที่เห็นอยู่นี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะ นั่นคือ X-Trail Rock Creek นะครับ ซึ่งเป็นตัวแต่งพิเศษแล้วกัน เอาเป็นว่าไอชุดแต่งอย่าไปสนใจมันครับ ผมจะพาไปดูว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรถคันนี้มันมี detail อะไรบ้าง มี option อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ คันนี้นะครับเป็นตัวที่ตกแต่งพิเศษ เราอย่าไปสนใจชุดแต่งนะ อย่าลืมที่ผมบอก เอาเป็นว่าดูรอบคันแล้วกันว่าทรงประมาณนี้เนี่ยคือเป็น X-Trail ที่จะมาโชว์ในประเทศไทยนี่ทรงนี้เลยตัวนี้คือตัวทรงเนี้ยโฉมเนี้ยรูปลักษณ์เหลี่ยมๆแบบนี้แหละ ที่จะมาไทยแน่ ๆ แล้วก็มีจริง ๆ แล้วมันมีทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อ ขุมพลังเป็น e-power นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบเทอร์โบนะครับ ก็มีกำลังเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรถใหญ่แบบนี้ก็จะต้องมีเครื่องยนต์ที่มีแรงเยอะหน่อยก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แล้วก็ สองร้อยสิบ นิวตันนะครับ เป็น e-power คือเป็นเครื่องยนต์ปั่นไฟ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า คล้ายๆ Nissan Kicks นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยปกติจะอยู่ที่มอเตอร์เนี่ยกำลังเนี่ยสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเหลือๆสำหรับรถไซส์แบบนี้ แต่ถ้าใครที่ซ่าๆหน่อยอยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเป็น อี โฟร์ นะครับ ซึ่งก็จะมีมอเตอร์เนี่ยเหมือนเดิมครับด้านหน้าแรงม้าเท่าเดิม แต่ว่าจะเพิ่มมอเตอร์ด้านหลังที่มีกำลังเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า และก็แรงบิดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตัน รวมๆกันก็น่าจะมีโอ้สองร้อย กว่า สามร้อย กว่าแรงม้าได้ครับ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของตัวเลขไป แต่เรามาดูรายละเอียดในรถกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เมื่อเข้ามาภายในครับจะต้องเห็นความว้าว คันนี้มันตกแต่งไม่เหมือนรถตัว standard ไง ผมก็เลยไม่อยากให้ไปดูdetail ลึกๆ มากเกี่ยวกับการเดินเส้นด้ายสีส้ม โลโก้พวงมาลัยเป็นสีส้มอะไรช่างมันครับอย่าไปสนใจ เอาเป็นว่าหน้าตาประมาณนี้จอแบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับจำไว้นะครับว่ามันจะมาไทยหน้าตาจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างแบบนี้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 เลยนะครับ จอตรงกลางอาจจะเล็กไปหน่อยนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันก็คงดูได้ผมว่ามันก็ดีนะไม่แสบตาดีเวลากลางคืน คือเหมาะกับการขับขี่โดยปกติมากๆไอ้จอใหญ่ๆ แสบตาครับต้องหาอะไรคลุม ภายในเป็นแบบนี้นะหัวเกียร์เป็นแบบนี้เลย Nissan Kicks เลยเนี่ยอย่างนี้เลย ผมใช้อยู่ Nissan Kicks ตัวนี้เกียร์อันนี้ก็เป็นปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ ที่วางแก้ว โดยรวมแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าการออกแบบคอนโซลมันจะดูแข็งๆตามสไตล์นิสสันแต่ว่าผมชอบนะ ผมชอบสวย ดูดิลงตัวคันนี้ไม่มีหลังคานะมีที่เก็บแว่นตาอะไรอย่างนี้ครบถ้วน ตรงนี้ครบถ้วนนะเดี๋ยวเราปิดประตูก่อน เผื่อเขาจะถ่ายรูปอ่าได้ถ่ายรูปสวยๆ กระจกจะเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับ มีตรงนี้ครบหมดเลยโอ้โหหน้าจอก็ถือว่าทันสมัยมาก นี่คือตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ อืม นี่ มาดูด้านหลังกันบ้างกว้างอยู่แล้วครับรถไซส์นี้ กว้างคือเดิม X-Trail เดิมก็กว้างอยู่แล้วนะแต่คันนี้มีความรู้สึกว่าท้ายเขาดู พื้นที่เยอะขึ้นอ่ะเออผมไม่ดูตัวเลขนะครับไม่ดูจริงๆมาเห็นปุ๊บก็เดินปรีเข้ามาถ่ายเลยรอคิวนิดนึง ภายในจะประมาณนี้ แต่ที่วางแขนอาจจะแปลกๆหน่อยคือต้องดึงไอ้สลักตรงนี้ปึ๊กมาก่อนมันถึงจะโยกได้ไม่งั้นจะดึงไม่ได้ ปึ๊บมันก็จะมาประมาณนี้มีโบโบตรงกลางหน่อยนึง ครับนี่ก็คือ ส่วนท้ายเขาอะจะแบบมี ดึงมาก่อนที่จะหักลงมันรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นนะแต่อันนี้ก็ต้องไปดูมิติตัวถังอีกทีต้องไปดูตัวเลขอีกทีครับลองเปิดท้ายดูครับ โอ้กว้างนั่งสบาย ไอ้ที่เท้าแขนเนี่ย ระยะหลังมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบเปิดไปแล้วโบไปอย่างเงี้ยเกือบจะทุกรุ่นเลยนะเพราะเขาถือว่าเปิดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครไปนั่งพิงหรอก ประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะปรับระดับได้เช่นเดียวกันไหมปรับไม่ได้นะครับก็คือเป็น fix fix ระดับเลยแต่เปิดมาปุ๊บมันค้างได้นะสมมติคนที่ทำอะไรอยู่เนี่ยมันค้างได้ไม่ต้อง ยกค้างอะไรไว้ไม่ต้องเกี่ยวเลยแค่สอดขึ้นไป เออเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างดี Nissan X-Trail ทรงที่เป็นรุ่นโฉมนี้น่าจะไปขายในไทยและก็โชว์ปลายปีนี้นะครับ